ซื้อหุ้นกู้เมืองไทยแคปิตอลหนึ่งอ่า สามแสนบาท อายุ หก ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบห้า วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้จองซื้อด้วย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทั่วเพศด้วยนะครับ
ต่อมาเพื่อ
แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนะครับ บริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้มีทั้งหมด สาม ชุดด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง อายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วัน อัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนนะครับ วัน ปี สองห้าเจ็ดสอง แล้วก็หุ้นกู้ชุดที่สอง อายุ สี่ ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบแปด วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม แล้วก็หุ้นกู้ชุดสุดท้ายชุดที่สาม อายุ หก ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบห้า วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดห้า นะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท เสนอขายให้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ และผู้ลงทุนสถาบัน ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ เอ ลบโดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด โดยโครงการอยู่ภายใต้นะครับ โครงการตราสารหนี้ของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนปี สองห้าหกแปด ซึ่งรวมถึงโครงการของหุ้นกู้ เอ่อ หุ้นกู้ของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนปี สองห้าหกแปด วงเงินนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โครงการมีอายุ สอง ปี เรามาดูรายละเอียดกัน ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน เฉพาะผู้ลงทุนสถาบันที่เป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้น และให้จองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไป ได้แก่ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ บี ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ธนาชาติจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ กรุงศรีจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บิยอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้และนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะ เงินต้น สามแสน ดอกเบี้ย สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันเดือนให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆสามเดือน เดือนที่หนึ่งถึงสาม เก้าสิบ วันนะครับ ดอกเบี้ยให้รับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แปดสิบสอง สตางค์เดือนที่ สี่ถึงหก เก้าสิบ วันอ่าเก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยให้รับ สามพันสองร้อยสิบหก บาท สิบหก สตางค์เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยให้รับ สามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยให้รับ สามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยนะครับทั้งหมด คือ เก้าหมื่นแปดสิบเจ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่นแปดสิบเจ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสาม บาท สิบเก้า สตางค์เหลือ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นั่นเองนะครับ สรุปเงินต้น สามแสน บวกดอกเบี้ย เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์เป็น สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์รับไปเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ